ค่ะ มาซื้อ อาหารการกิน
กินก็สิบบาท หัวใจสิบบาท สิบหมดเลย เอาสองห่อครับ
นี่ อาหารการกิน นี่ไม้ละสิบนี่ไม้ละสิบโอ้
ปีกไก่มีบ่
นี่อะไรอันไหน ปีกย่างบ่มีเอ้ยปีกเบิดอ่ะ
อ้าวหมูอีกไม้นึงเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูกดเพิ่มให้อีกสิบบาท เอาไม้นึงบ่บ่กดเพิ่มก็ได้เอาตับไม้นึงก็ได้พะสัน
ครับ
ไอ้ตัวมีดากกระดาน
สิบบาทเพื่อน
เอาไม่
ไม่นี่ละวะสิ แต่มันสองไม้เดี๋ยวหนูเพิ่มอีกสิบบาทตับสองสองไม้ได้อจ้ะ บ่เปลี่ยนแผนแล้วตับก็อยากกินหมูก็อยากกิน มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ดูสิคะ อาหารการกิน เกือบหมดล่ะ
ห้าสิบ
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตับยังยืนยันเอาสองไม้เหมือนเดิม
เดี๋ยวสบายเลย
นี่ เดี๋ยวไปเพิ่มอีกสิบบาท
นี่ถุงนะครับ
นี่เห็นไหมคะแม่ค้าโมเมนต์สิได้ตับขึ้นอีกบ่คะนี่คือจังได
ได้แล้วครับ
ได้เดี๋ยวค่ะวางไว้ก่อนหนูต้องจ่ายเงินให้อีกสิบบาท เพราะว่าหนูเอาหมูเพิ่มไม้หนึ่ง นี่ค่ะ ย่างกันตั้งแต่ ยังไม่สุก เอาจนสุกนะคะจนได้ ฝุ่นน่ะ โอ้ ตั้งแต่ตีสี่เตรียมของเตรียมหยังกะสัวสิมาฮอดนี่กะตีสี่บ่ค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะนี่ คนขยันทำมาหากิน แต่ก่อนนี่ขายอยู่ไสค่ะ
ก็เฮ็ดไปหลายอย่างขายผลไม้แม่
แม่น แม่นแม่นแต่ก่อนก่อนตะกี้เห็นขายน้ำ
น้ำ น้ำ น้ำมะพร้าว
มาลงโตอยู่อันนี้
ก็บ่ฮู้ว่าไปไหนก็ดันไปเรื่อยแหละ
แม่นค่ะหูปองเลยบัดนี้
ต่อไปอาจจะเป็นไก่อบขนาดใหญ่ๆของเขา
เว้ย ขันฮอดไก่อบมันฮือเฮือนหลังนี่เลย
แกะอบทดสอบแล้วผ่านเบิดแต่ว่าเฮาคือ กำลังรับไอ้ไอ้ แรงบ้านไทบ้าน
เออต้องเบิ่งราคาเนาะ
มันราคาสูงแล้วเขาเขาติมาซ้ำนี่
เออแม่น แรงสื่อเนาะ
ครับแรกคือมันสำคัญเลย
นะคะแรงซื้อสำคัญนะคะ ต้องอยู่ในระดับที่
เขาจะค่อยสิไปได้
จ้ะ นี่ ประมาณนี้ให้ชมเนี่ย ยังมีคนแวะมาซื้อเต็มเลยนะ แล้วหมดทุกเช้านะคะ ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งกับเมิดเหรอแอบแลบเหรอ ประมาณนี้ค่ะ
ยังว่ามัน นั่นแหละเขามีนะ
มันสุกบ่ซุ่มนี่
ไปที่ไหน
กำลังสีสุกค่ะ